ได้แล้วค่ะที่กล่อง
ใครมาตะพงต้องมาร้านนี้นะฮะ street food นะฮะ อาหารตามสั่งนะฮะ เอ้ย อาหารตามใจสั่งสิ แหม ของสดของทะเลนะฮะ นี่วัตถุดิบสดๆเลย หมูกรอบมาเป็นพวงๆแบบนี้เลย
น้องมากะเพราปลาดุก
ความฉุนเครื่องแกงไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ทะลุแมส ปลาอินทรีก็มีนะครับ
น้องกะเพราหมูกรอบกล่องเดียวค่ะ เดี๋ยวมีข้าวราดพิเศษ ขอธรรมดาอีกสองกล่องจ้ะเนาะ
ผัดชาหมูนะฮะ
ครับผม มีจ้า คะน้าหมูกรอบธรรมดาสอง เอาหมูกรอบราดข้าวหนึ่งจานยำวุ้นเส้นหนึ่งข้าวผัดปู ข้าวผัดปูสามจ้ะ เอ๊ข้าว ข้าวฟางเดียวอ่ะ ใครไปโดนเลยหรือวะ โดนโดนบล็อกปะเนี่ย แกงปลาพี่เอาปลาดุกนะหรือปลาอินทรีอ่ะ ข้าวมันไก่ จ้ารวมหมดเลยป่ะจ๊ะ ของหนูมีปลา มีปูเผ็ดน้อยเจียว
ร้านอาหารตามใจสั่งนะฮะ เบอร์โทรนะฮะ ศูนย์ แปด แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด นะฮะ แล้วก็อีกเบอร์ก็เป็น ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง สาม นะฮะ เจ็ด แปด สี่ เจ็ด ร้านเปิด สี่โมงปิด สี่ทุ่มนะฮะ หยุดทุกวันอังคาร
จ้า จืดๆนะผัดจืดจืด อันนี้ราดข้าวใส่จานเหมือนกันเนาะ จ้ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้กะเพราเหรอครับ
ครับผมกะเพราอินทรี
กะเพราปลาอินทรีนะครับ อืม แสบตา นี่กล่องเท่าไหร่ครับ
ปกติร้อยยี่สิบครับ
อืม
อันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้ของพี่ กะเพราครบ กะเพราครบสองจ้ะ หกสิบสองจานนะกะเพราอินทรีได้แล้วค่ะ